แต่ที่ประเทศไทยมีประชาธิปไตยไม่ได้มีรัฐประหารซ้ำแล้วซ้ำเล่าก็เพราะมีนักการเมืองกลุ่มหนึ่งที่ยังฝักใฝ่เผด็จการที่ยังไปรับใช้เผด็จการถ้าไม่ทางตรงก็ทางอ้อมไปเป็นนั่งร้านให้เขาหรือไม่ก็รับใช้พวกเขาตรงๆเลย การมีนักการเมืองอย่างนี้แหละที่ทำให้เผด็จการมันไม่สูญหายไปจากประเทศไทยเสียที
เพราะลุงป้อมพูดเสมอนะครับว่าท่านต้องการ ก้าวข้ามความขัดแย้ง ขจัดทุกปัญหาพัฒนาทุกพื้นที่ เราจะรับฟังเสียงทุกคนโดยลุงป้อมจะเป็นคนทำให้ทุกอย่างมั่นคงเข้มแข็งก้าวหน้าเดินไปข้างหน้าเพื่อประชาชนอยู่ดีกินดีให้ได้ครับ
ไม่มีใครนะครับที่จะเด่นเท่าคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ เพราะว่าไปไหนไม่เคยขัดแย้งกับใคร นะไม่เคยทะเลาะกับใครนะไม่เคยก้าวร้าวให้ใคร
แล้วผมเชื่อว่านโยบายที่เขียนออกไปทั้งหมดเป็นนโยบายที่จ่ออยู่ในสภาหมดแล้วแค่เข้าไปถึงก็หยิบมาพิจารณาวาระหนึ่งสองสามได้เลยแล้วก็ใช้ได้เลยไม่ต้องมานั่งรอทำใหม่ ถ้าไม่เลือกพรรครวมไทยสร้างชาติไม่เลือกพวกเราเข้าไปไม่มีทางครับที่จะมานั่งแก้กฎหมายอีกสองปีก็แก้ไม่ได้นะครับในส่วนนี้
นะครับไม่ใช่แม้แต่เพียงชลบุรีภาคตะวันออกนะครับทั่วทั้งประเทศนะครับสามารถที่จะพิจารณาในการที่จะเลือกผู้ที่เข้ามาทำหน้าที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทำหน้าที่ผู้บริหารประเทศเพราะฉะนั้นในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมเบอร์ ยี่สิบเก้า พรรคเพื่อไทยครับ
ผมมั่นใจครับว่าผมรู้ปัญหาทุกซอกทุกมุมของคนภาคตะวันออก พรรคประชาธิปัตย์มอบความไว้วางใจให้ผมดูแลภาคกลางและภาคตะวันออก ผมมั่นใจที่สุดครับว่าผมจะดูแลคนภาคตะวันออกได้อย่างดีที่สุด
ประเด็นที่ทุกคนต้องการดูต้องการรู้คือตัวแทนของแปดพรรคการเมือง ที่ขึ้นเวทีดีเบตแสดงความคิดเห็นนั้น บอกกับเขาว่าทำไมถึงต้องมาเลือกพรรคนี้
เออ
มาทำหน้าที่ตัวแทนประชาชนในการบริหารจัดการประเทศครับ
แน่นอนครับทำไมต้องเลือกพรรคท่านเนี่ยกับเวลาหนึ่งนาทีมันก็ต้องให้แบบให้ครอบคลุมมากที่สุด คู่แรกเลย
คู่แรกเป็นบอกว่าทำไมต
พลังประชารัฐ เอ้อ
องเลือก ท่านแรกออกมาบอกคือคุณประวัติอุตตโมทครับ
ครับ
นี่ทายาทของอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดอยู่ระยองครับ
อืม
บอกว่ามั่นใจได้ว่าถ้าเลือก
อืม
ไทยสร้างไทยเนี่ย
นี่
คุณหญิงสุดารัตน์ไม่ขัดแย้งกับใครเลย
<laughs> เป็นคนเดียวที่จะสามารถยุติความขัดแย้งได้
นะ เออ
นู่นนู่นนู่น
ส่วนคุณชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์ยก
อันนี้ก็ขัดแย้งเหมือนกัน ก้าวข้ามเหมือนกัน
ยกลุงป้อมขึ้นมาเลยบอกว่าพลังประชารัฐพร้อมทำงานเพื่อพี่น้องและมีคนเก่งที่ลุงป้อมดึงสรรพกำลังมาร่วมงานเพื่อแก้ปัญหาให้ประชาชนและลุงป้อมพูดเสมอจะพาประเทศจะไงนะ
ก้าวข้ามความขัดแย้ง ไปดูทั้งสองท่านครับ
ไปดูครับ
อันดับแรกนะครับพรรคพลังประชารัฐเราส่งคนที่มีคุณภาพนะลงในทุกเขตนะครับเพื่อเป็นตัวแทนรับใช้พี่น้องประชาชนผมให้ความมั่นใจเลยครับว่าทุกคนพร้อมทำงานรับใช้พี่น้องประชาชนแน่นอนนะครับและที่สำคัญ เมื่อเลือกตั้งเสร็จได้สสมีคุณภาพเราจะไปช่วยกันทำงานแก้ปัญหาให้พี่น้องประชาชนแก้กฎหมายอะไรที่เป็นปัญหาจะแก้ให้ดีที่สุด หาทางออกให้สังคมไทยให้ได้เพราะลุงป้อมพูดเสมอนะครับว่าท่านต้องการ ก้าวข้ามความขัดแย้ง ขจัดทุกปัญหาพัฒนาทุกพื้นที่ เราจะรับฟังเสียงทุกคนโดยลุงป้อมจะเป็นคนทำให้ทุกอย่างมั่นคงเข้มแข็งก้าวหน้าเดินไปข้างหน้าเพื่อประชาชนอยู่ดีกินดีให้ได้ครับ
ผมมั่นใจฮะ ไม่มีใครนะครับที่จะเด่นเท่าคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ เพราะว่าไปไหนไม่เคยขัดแย้งกับใคร นะไม่เคยทะเลาะกับใครนะไม่เคยก้าวร้าวให้ใครนะเพราะฉะนั้นคนที่บอกว่าจะมายุติความขัดแย้งและก้าวข้ามขัดแย้งเนี่ยนะเพราะฉะนั้นการเมืองตอนนี้มันมีสองขั้ว นะครับเราก็บอกว่าขั้วซ้ายมันก็ติดล็อกอะนะไอ้ขั้วขวาเลือกไปเนี่ยนะครับเราก็รู้อยู่ว่ามันเป็นยังไง นะครับไอ้เลือกซ้ายไปเนี่ยเราก็เห็นเห็นอยู่แล้วรัฐมนตรีจะโผล่ขึ้นมาเราเห็นหมดอะนะเพราะเรารู้หมดว่าใครเป็นใครอะนะครับเลือกอีกข้างหนึ่งก็เคยติดคุกมาแล้วก็มีนะทุจริตรอติดคุกก็มีเลือกอีกฝ่ายหนึ่งปัญหาเป็นยังไงเพราะฉะนั้นเบอร์สามสิบสองนะครับพรรค ไทยสร้างไทยนะคุณหญิงสุดารัตน์จะยุติความขัดแย้ง ให้กับพี่น้องประชาชน
สองคนเสนอทางออกเลือกแล้วไม่ขัดแย้งนำพาประเทศรอดได้มาดูอีกสองท่าน นั่นคือท่านแรกพี่
อืม
สาธิตปิตุเตชะครับ
นี่ไงใช้ความเป็นคนภาคตะวันออกและพยายามย้ำว่าประชาธิปัตย์เนี่ยเป็นสถาบันการเมือง
เออบอกว่าสะสมประสบการณ์รู้ปัญหาและแก้ไขได้ครับ ในขณะที่คุณสันติกิรนันท์
ครับ
จากพรรคชาติไทยพัฒนา
ก็พยายามเน้นว่าเราไม่เพียงแต่ไม่ทะเลาะกับใครแต่เราไม่มีคู่ขัดแย้งเลือกชาติไทยพัฒนานำไปสู่สิ่งที่ดีกว่าครับ
เออ อ้าวดีกว่ายังไงสองคู่จะแก้ไขปัญหาอย่างไรลองไปฟังดูหนึ่งนาทีกับคนเหล่านี้ที่สรุปรวบยอดครับ
ชาติไทยพัฒนาไม่เพียงแต่ไม่ทะเลาะกับใคร แต่ไม่เคยเป็นคู่ขัดแย้งและไม่เคยสร้างความขัดแย้งเพราะเสียเวลาในการทำงานครับ รัฐมนตรีวราวุฒิศิลปอาชาลูกคุณบรรหารศิลปอาชานั้น เป็นรัฐมนตรีกระทรวงทรัพยากรที่ได้รับการยอมรับไม่ใช่เพียงในประเทศแต่นานาชาติยอมรับ ไม่ใช่เพราะว่าพูดภาษาอังกฤษเก่งครับแต่เพราะว่าสติปัญญาในการทำงานต่างหากที่เป็นหลักฐานที่ชัดเจน นอกจากนั้นพรรคชาติไทยพัฒนาเองไม่ได้มีบุคลากรที่สำคัญเพียงแค่คุณวราวุธแต่ยังมีอีกหลากหลายครับผมเองมีประสบการณ์ในเรื่องการเงินการธนาคารนะครับอาจารย์กนกวงศ์ตระหง่านเรื่องเศรษฐกิจฐานรากมีประสบการณ์ยาวนาน คุณนิกรจำนงมีประสบการณ์ในการเมืองพวกเราเชื่อในเรื่อง collective leadership เป็นทีมที่จะนำประเทศไทยเพื่อให้เห็นว่าคนเก่งเท่านั้นที่จะนำพาประเทศไทย เลือกพรรคชาติไทยพัฒนาหมายเลขสิบแปดเพื่อนำประเทศไทยไปสู่สิ่งที่ดีกว่าขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
พรรคประชาธิปัตย์เป็นสถาบันทางการเมืองนะครับ คนที่นั่งอยู่ที่นี่หรือคนที่อยู่ในสภา ร้อยละห้าสิบผมมาจากพรรคประชาธิปัตย์ คนที่เป็นชาวบ้าน ที่ชื่อชวนหลีกภัยสามารถขึ้นไปเป็นหัวหน้าพรรคได้ ผมเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของคนภาคตะวันออกครับผมเป็นคนระยอง ผมสะสมประสบการณ์จากสสทั้งฝ่ายค้านมาเป็นรัฐบาลและมาเป็นรัฐมนตรี ผมมั่นใจครับว่าผมรู้ปัญหาทุกซอกทุกมุมของคนภาคตะวันออก พรรคประชาธิปัตย์มอบความไว้วางใจให้ผมดูแลภาคกลางและภาคตะวันออก ผมมั่นใจที่สุดครับว่าผมจะดูแลคนภาคตะวันออกได้อย่างดีที่สุดและผมมั่นใจว่าพรรคประชาธิปัตย์จะให้โอกาสคนอย่างผมมาดูแลทุกนโยบาย ให้คนภาคตะวันออกได้รับความเป็นธรรมอย่างสมดุลเอาปัญหาของคนภาคตะวันออกไปสู่ทุกรัฐบาลเพื่อแก้ไขให้กับคนภาคตะวันออกครับเลือกพรรคประชาธิปัตย์หมายเลขยี่สิบหกครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ที่ดุเดือดอีกคู่หนึ่งต้องคู่นี้ครับรวมไทยสร้างชาติกับก้าวไกลครับ
ครับ
สุชาติชมกลิ่นครับ
ครับ
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงแรงงานในรัฐบาลปัจจุบันและรวมไทยสร้างชาติบอกเลยบอกว่านโยบายของรวมไทยสร้างชาติเนี่ย รู้ปัญหาทำอยู่ทำต่อ และจะทำต่อไป และสามารถที่หยิบกฎหมายต่างๆวาระหนึ่งวาระสองบรรลุยต่อได้เลยไม่ต้องรอ
เพราะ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 ต่อเนื่องของรัฐบาล
เออ
หัวใจสำคัญที่บอกไปในหนึ่งนาทีคือทำต่อได้ทันที
เออ
ขณะที่คุณธนาธรก็พยายามที่จะบอกว่า ประเทศต้องเป็นประชาธิปไตยและทางรอดและทางรอดสำคัญคือต้องกาก้าวไกล
อ่า ครับเพื่อแก้ปัญหารัฐไม่มีรัฐประหารอีกต่อไปในอนาคตและให้เลือกทั้งสองใบได้เลยลองไปฟังสองท่านดูครับ
อนาคตของประเทศไทยไม่ใช่เรื่องว่าจะทะเลาะกับใครหรือไม่ทะเลาะกับใครครับแต่มันเป็นการยืนยันเรื่องง่ายๆพื้นฐานที่สุดก็คือประเทศไทยต้องเป็นประชาธิปไตยประชาธิปไตยไม่ใช่ทางเลือกแต่เป็นทางออกทางเดียวที่เหลืออยู่ประชาธิปไตยที่ประเทศไทยไม่มีรัฐประหารอีกในอนาคต แค่นี้เองครับง่ายๆครับจะทะเลาะกับใครหรือไม่ทะเลาะกับใครแต่ต้องยืนยันในหลักการพื้นฐานอย่างนี้แต่ที่ประเทศไทยมีประชาธิปไตยไม่ได้มีรัฐประหารซ้ำแล้วซ้ำเล่าก็เพราะมีนักการเมืองกลุ่มหนึ่งที่ยังฝักใฝ่เผด็จการที่ยังไปรับใช้เผด็จการถ้าไม่ทางตรงก็ทางอ้อมไปเป็นนั่งร้านให้เขาหรือไม่ก็รับใช้พวกเขาตรงๆเลย การมีนักการเมืองอย่างนี้แหละที่ทำให้เผด็จการมันไม่สูญหายไปจากประเทศไทยเสียที ขอโอกาสนี้ ให้ประชาธิปไตยไทยเติบโตและเบ่งบานขอโอกาสก้าวไกลสองใบครับขอบคุณครับ
พรรครวมไทยสร้างชาติ ผมเชื่อว่าพี่น้องชาวภาคตะวันออกจังหวัดชลบุรี มีความต้องการในนโยบายต่างๆที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับ พี่น้องประชาชนหรือพี่น้องผู้ใช้แรงงานโดยตรงนะครับและผมเชื่อว่านโยบายที่เขียนออกไปทั้งหมดเป็นนโยบายที่จ่ออยู่ในสภาหมดแล้วแค่เข้าไปถึงก็หยิบมาพิจารณาวาระหนึ่งสองสามได้เลยแล้วก็ใช้ได้เลยไม่ต้องมานั่งรอทำใหม่ ถ้าไม่เลือกพรรครวมไทยสร้างชาติไม่เลือกพวกเราเข้าไปไม่มีทางครับที่จะมานั่งแก้กฎหมายอีกสองปีก็แก้ไม่ได้นะครับในส่วนนี้ และผมเชื่อว่าผู้สมัครของผมทั้งสิบคนเป็นอดีตผู้แทนเป็นอดีตผู้นำท้องถิ่นท้องที่ที่แต่ละท่านมีความชำนาญพื้นที่และเป็นที่พึ่งของพี่น้องชาวจังหวัดชลบุรีได้ทุกท่านครับ
แกนนำสองพรรคสุดท้ายที่ บอกประชาชนในพื้นที่ภาคตะวันออกที่ขึ้นดีเบตและประเทศไทยว่าทำไมต้องเลือก พรรคเพื่อไทยและพรรคชาติพัฒนากล้านั่นก็คือสนธยาคุณปลื้มกับพนาเจือเพชรครับ
ครับ ครับต้องบอกว่าสนธยาคุณปลื้มคือดูแลภาคตะวันออก
เออ
ของเพื่อไทยด้วยซ้ำไปครับ
ครับ คุณสนธยาบอกว่านโยบายของเพื่อไทยเนี่ยคิดใหญ่ทำเป็นเนี่ยที่เสนอออกไปเนี่ยอยากให้ทุกท่านลองพิจารณาว่า
อืม
พรรคทำได้หรือไม่
ครับ
อ่าส่วน นี่พนาเจือเพชรกฤษณราชรองหัวหน้า พรรคชาติพัฒนากล้าบอกว่ากลไกที่จะพัฒนาประเทศได้หลังจากนี้ไปจะมีอยู่สองส่วน
ราชการ
กับการเมืองแต่หลังจากนี้ไปถ้าเข้าไปต้องขึ้นเงินเดือน
เออ
บรรดาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งหมดเลยครับกำนันผู้ใหญ่บ้านเทศบาลยันอบจครับลองฟังดูครับ
ครับ
ว่ากลไกของประเทศเนี่ยนะครับมันขับเคลื่อนโดย ทั้งสองส่วนนะครับข้าราชการประจำแล้วก็ พวกการเมืองนะครับก็ตั้งแต่ เทศบาลท้องถิ่นอบตกำนันผู้ใหญ่บ้านมาจนถึงฝ่ายปกครองข้าราชการทหารตำรวจ สิ่งที่ผมอยากเรียกร้องให้พี่น้องของผมเนี่ยก็คือเราควรจะแก้พระราชบัญญัติค่าตอบแทนเงินเดือนกำนันผู้ใหญ่บ้านสักทีนะครับให้เขาอยู่ได้ให้เขามีรายได้มากกว่าขั้นต่ำ ทั้งสภาทั้งสธทั้งเทศบาลนะครับมันถึงเวลาแล้วไม่งั้นก็ทำงานไม่ได้คนพวกนี้เป็นคนขับเคลื่อน เอาแค่นี้ก็พอแล้วครับ
คิดใหญ่ทำเป็นเพื่อไทยทุกคนหมายเลขยี่สิบเก้า นะครับวันนี้ผมเชื่อว่าทุกท่านเนี่ยคงจะได้ฟัง แนวคิด นโยบาย นะครับแล้วก็ในส่วนของเรื่องการนำเสนอในเรื่องต่างๆของแต่ละพรรคอยู่แล้ว พรรคเพื่อไทยเราเองท่านก็ทราบดีนะครับว่าที่เรานำเสนอมาในทุกๆนโยบายผมคงไม่ลงรายละเอียดแล้วนะครับ ว่ามีอย่างไรเป็นรูปธรรมอย่างไรผลงานที่ผ่านมาของพรรคเป็นอย่างไรนะครับของผู้สมัครทั้งสิบคนในจังหวัดชลบุรีหรือในทุกๆเขตทั่วประเทศทั้งสี่ร้อยเขตและปาร์ตี้ลิสต์นั้นได้มีคุณสมบัติอย่างไร นะครับเพราะฉะนั้นตรงนั้นเองเนี่ยเป็นสิ่งที่จะทำให้ ทุกท่านนะครับไม่ใช่แม้แต่เพียงชลบุรีภาคตะวันออกนะครับทั่วทั้งประเทศนะครับสามารถที่จะพิจารณาในการที่จะเลือกผู้ที่เข้ามาทำหน้าที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทำหน้าที่ผู้บริหารประเทศเพราะฉะนั้นในวันที่สิบสี่พฤษภาคมเบอร์ยี่สิบเก้าพรรคเพื่อไทยครับ
นั่นคือไฮไลท์ใหญ่ของเวทีดีเบต ที่บรรดาแปด แกนนำของพรรคการเมืองนำเสนอแนวคิดนำเสนอวิธีการ เพื่ออาสาไปทำหน้าที่เป็นผู้แทนและบริหารราชการแผ่นดินกับประชาชน จะคิดเช่นไรจะพิจารณาอย่างไรไตร่ตรองกันให้ถี่ถ้วนก่อนเดินเข้าไปคูหาและกาคนที่ดีไปทำหน้าที่แทนประชาชน